เจลปัดคิ้วตั้ง สามสิบ กว่าบาท ปัดแล้วจะอยู่ทนแค่ไหน คลิปก่อนทดสอบกับพัดลมตัวเล็กไปแล้ว วันนี้มาทดสอบกับพัดลมตัวใหญ่กัน เริ่มจากปัดคิ้วด้วยเจลปัดคิ้วนางเอกของเราปัดง่ายตั้งเร็วแห้งไว คิ้วเรียงเส้นสวยเหมือนสะกิดทีละเส้น มาพิสูจน์ความตั้งอยู่ทนกันเลย เริ่มที่เบอร์หนึ่งกันก่อน เบอร์หนึ่งทำอะไรไม่ได้เลย ไปกันต่อที่เบอร์สอง เบอร์สองก็ยังทำอะไรไม่ได้ งั้นไปเบอร์สามเลย แถมยกหัวให้อีกด้วยเอ้า คิ้วยังตั้งเรียงสวยเหมือนปัดใหม่ๆเลยทุกคน ขนาดนี้แล้วต้องกดแล้วแหละ สามสิบกว่าบาทเท่านั้น คุ้มมากกดเลยจ้า